ครับสวัสดีครับ เช้านี้ก็อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel เช่นเคยนะครับ เป็นเช้าของวันที่26 ธันวาคม 2565 ครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโกยถ่านครับ ถ่านกิ่งไม้มะขามนะครับ เตาที่3ครับที่เหลือนะครับ ที่2เตาที่แล้วก็โกยไปแล้วนะครับ เตาหนึ่งได้8กระสอบกว่าเกือบ9ครับ อีกเตาหนึ่งได้7กระสอบกว่าเกือบ8ครับ ทีนี้มันจะเหลืออยู่นิดนึงครับ <laughs> นี่เป็นเตาที่3ครับ ไม่ทราบว่าจะได้พอสัก2กระสอบไหมครับ เดี๋ยวมาโกยดูกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เป็นกิ่งมะขามนะครับ <laughs> มะขามหัวกิ่งมะขามเล็กๆน้อยๆที่ตัดร้อนนะครับมะขาม กระบาลนั่นแหละครับก็สวนนะครับ นู่นครับเห็นเป็น ตอๆนั่นนะครับ นั่นก็อีกก๊กหนึ่งนะครับก๊กน้อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะล่มทำฐานกันแหละครับนะครับ อยู่ต้นหนึ่งครับ ครับนี่ครับเตาถ่านครับ ผมอัดไว้2 วันนะครับ หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้จักกี่กระสอบครับไม้นิดเดียวครับเหลือกิ่งมะขามนิดเดียวครับ เอาเผาให้มันหมดไปครับ ค่อยๆร่อนไปนะครับ เพราะว่าตอนถมนี่ผมเอาเถ้านะครับพกมากครับ ก็เลยไม่ค่อยมองเห็นถ่านเท่าไหร่ เถ้ามากครับ ค่อยๆร่อนเอาออกนะครับ ครับสวยๆครับถ่านครับ ถ่านสวยงามมากครับ ร่อนออกมาแล้ว นี่ครับ หมายมะขามนะครับไม่ต้องห่วงครับ ครับ สวยงามมากครับถ่านครับนะครับ ได้กระสอบหนึ่งแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ก็ประมาณกระสอบก็กลัวแล้วผมว่าผมกะไปดูดูครับว่าจะได้ไหม ครับกิ่งมะขามเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมเอาเถ่าถมหลังหนาครับก็เลย เก็บยากหน่อยนึงร่อนยากหน่อยนึงครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ถ่านมันก็ดีนะครับเดี๋ยวกบมากเหมือนกันนี่ ถ่านก็จะไม่มุนครับ ไปครับเดี๋ยวกบ เดี๋ยวเก็บต่อครับไปดูจะได้จักกระสอบครับไปครับ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ก็สิ้นสุดภารกิจ เผาถ่านด้วยข้าวลีบเด่นรถนวดครับ ที่เหลือจากรถนวดนะครับ ได้ถ่านไม้มะขามไว้ใช้อย่างดีครับ รวมทั้งหมดก็ 20 ถุงปุ๋ยนะครับ 20 ถุงปุ๋ยครับ นู้นแหละครับ ผลประโยชน์จาก ที่ว่าเขาเป็นต้นใหญ่แล้วเขาแผ่ปกคลุมมากเองก็ร่อนกิ่งเอานะครับ ร่อนกิ่งแล้วมาเผาครับ นี่ครับ ก็จะได้ถ่านไว้ใช้ครับ นี่ก็ 2 ปี 3 ปีนู่นแหละครับ ไม่เสื่อมคุณภาพแล้วครับ ถ่านไม้มะขามครับ เก็บไว้ดีๆครับ ยกลานไว้ครับ ก็จะประหยัดไปอีกมากนะครับ ผมไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับนี่ ก่อนลงทุนตอนค่อนลงมาแค่นั้นเองนะครับ ส่วนมากก็ใช้แรง ทอน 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 พอเขามีรถนวดข้าว ผมก็เอาข้าวลีบก็ฟางหมุ่นๆนะครับ มาถมเขา ผมก็ใช้ได้คือกันครับนี่ครับ ดีคือกันครับ ถมหนาๆเขาไว้ยังไงก็ดีครับ ถ่านก็ ไม่เป็นเถ้าหรอกนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมครับ เข้ามาให้กำลังใจเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับทุกท่านครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ